ย้ายสามขนส่งใหญ่ ยุบรวมที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เปลี่ยนเพื่อก้าวหน้าหรือสร้างปัญหาใหม่ คำถามใหม่เกิดขึ้นหลังสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ประกาศแผนการย้ายสถานีขนส่งผู้โดยสารหลักสามแห่ง ได้แก่หมอชิตสอง เอกมัย และสายใต้ ให้มารวมอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ หรือกรุงเทพอภิวัฒน์ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีหรือผลเสีย ต่อระบบขนส่งและผู้โดยสารอย่างไร The Momentum on Point จะพาไปหาคำตอบพร้อมกัน ปัจจุบันสถานีขนส่งหมอชิตสอง ตั้งอยู่ที่ถนนกำแพงเพชรสอง ให้บริการรถโดยสารไปยังภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนสถานีขนส่งเอกมัย ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท ให้บริการเส้นทางภาคตะวันออก และสถานีขนส่งสายใต้ ตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนี ให้บริการเส้นทางภาคใต้ แต่การกระจายตัวของสถานีเหล่านี้อาจทำให้การเดินทางไม่สะดวกสำหรับบางคน รัฐบาลจึงมีแนวคิดในการรวมศูนย์การคมนาคมขนส่งของกรุงเทพไว้ที่เดียวที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่เชื่อมต่อรถไฟฟ้า รถไฟทางไกล และรถโดยสารประจำทาง เพื่อให้การเดินทางง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และลดความแออัด รูปแบบการพัฒนาสถานีขนส่งแห่งใหม่นี้ จะนำโมเดลจากประเทศญี่ปุ่น อย่างสถานีฮากาตะมาใช้ โดยจะเป็นอาคารสูงที่มีการแบ่งชั้นสำหรับผู้โดยสารไปยังภูมิภาคต่างๆอย่างชัดเจน พร้อมทั้งมีศูนย์อาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน การรวมสถานีขนส่งทั้งสามแห่งเข้ากับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะช่วยให้ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนถ่ายการเดินทาง ระหว่างระบบขนส่งต่างๆได้สะดวกยิ่งขึ้น ลดความซ้ำซ้อนของเส้นทาง และเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทาง อย่างไรก็ตาม การย้ายสถานีขนส่งเหล่านี้ ยังต้องพิจารณาถึงผลกระทบต่อผู้โดยสารที่คุ้นเคยกับสถานีเดิม รวมถึงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานและการจัดการจราจรในพื้นที่โดยรอบสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ จากข้อมูลกรมการขนส่งทางบก จำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการสถานีขนส่งทั้งสามแห่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า หมอชิตสอง ซึ่งเป็นสถานีขนส่งที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุด มีจำนวนผู้โดยสารถึง สี่สิบเจ็ด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสาม ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านสถานีสายใต้ใหม่ก็มีอัตราการเติบโตอย่างก้าวกระโดดจาก สิบสาม ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น ยี่สิบสี่ ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่เอกมัยแม้จะเป็นสถานีขนาดเล็กกว่าที่อื่น แต่ก็มีผู้โดยสารถึง สิบเอ็ด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าความต้องการการใช้บริการขนส่งสาธารณะมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ และหากไม่มีการปรับโครงสร้างใหม่ กรุงเทพอาจต้องเผชิญปัญหาการจราจรและการขนส่งที่ซับซ้อนมากขึ้น โดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ โดยคาดว่าจะใช้เวลาศึกษาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี เป้าหมายคือการเสนอผลการศึกษา และแผนการดำเนินงานต่อคณะรัฐมนตรีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในรัฐบาลชุดปัจจุบัน การย้ายครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญของระบบขนส่งไทย หรือจะสร้างปัญหาใหม่ให้กับประชาชนกันแน่ แล้วคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้